กระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัวยกสูงรถสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดของรถคันนี้ฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับรถกระบะคันนี้ก็คือ NISSAN NAVARA นะครับเป็นรถที่จดทะเบียนในปี สองพันสิบ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้และก็เป็นตัวยกสูงจากโรงงาน รุ่นย่อยก็คือ สองจุดห้า แอล อี Calibre ตัวท็อปสุดนะครับตัวรถเป็นสีดำเดิมหล่อๆเลยนะครับตัวถังสวยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมของเดิมโคมไฟหน้าโคมไฟท้ายของเดิมทุกดวงสภาพใสไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับส่วนล้อแม็กก็เป็นของเดิมขนาด สิบหก นิ้วมาพร้อมกับยางใหม่ดอกสวยๆทั้งสี่เส้นพื้นปูกระบะด้านหลังของเดิมจากโรงงานนะครับสภาพใหม่มากไม่มีฉีกขาดไม่เคยบรรทุกหนักตะเข็บสองฝั่งสภาพเดิมรอยอาร์คอยู่ครบทุกจุดภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลทั้งคันนะครับภายในสภาพสวยสะอาดน่าใช้งานมากเบาะไม่มีขาดคอนโซลสภาพสวยไม่โทรมนะครับช่องแอร์ไม่มีชำรุดแตกหักพวงมาลัยเดิมไม่ลอกไม่เปื่อยสภาพยังใหม่มากคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดก็จะได้แอร์แบ็กที่คู่หน้าเบาะโดยสารด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกไฟส่องสว่างภายในก็ติดครบหมดทุกดวงแผงประตูทั้งสี่บานก็สวยทุกบานเลขไมล์ปัจจุบันตอนนี้ก็วิ่งไป หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเครื่องเสียงวิทยุของเดิมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติกระจกหน้าต่างก็ขึ้นลงได้ครบทั้งสี่บานสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันห้า วี เอ็น Turbo เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดเครื่องยนต์เสียงนิ่มเสียงเพราะไม่เคยทำเครื่องดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับรถห้องเครื่องสวยหน้าตาเดิมนะครับไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมคานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งและสำหรับราคาขายคันนี้ผมตั้งราคาเอาไว้ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับรถสภาพพร้อมใช้งานเครื่องยนต์อัตราเร่งดีเกียร์เปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุกตัวถังสวยตัวถังเดิมนะครับรถมีเล่มทะเบียนและเอกสารถูกต้องครบถ้วนภาษีพรบใช้ได้ยาวๆถึงมกราคมสองห้าหกแปดใครที่กำลังมองหากระบะเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดหมายดูรถได้ทุกวันพิกัดอยู่ที่ซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่กรุงเทพส่วนช่องทางการติดต่อสามารถดูได้ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างครับ